เดี๋ยวพี่แม่บ้านเก็บจานเราไปล้างได้เลยนะคะ ส่วนเศษอาหารก็เก็บใส่ถุงได้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ งั้นแนนฝากอาหารไปให้หมาจรจัดด้วยนะคะ
งั้นเศษอาหารที่เหลือกับเค้กนี่พี่ขอได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ พี่จะเอาไปทำอะไรก็เอาไปเลยค่ะ
แตนเต้นดูซิแม่มีอะไร
อืม
อู้กับข้าวน่ากินจังเลยครับ
อืม
อันนี้เค้กใช่ไหมครับ
ใช่แล้วจ้ะ ก็วันนี้วันเกิดลูกไงล่ะ
อืม
แล้วก็ต้องมีเค้กมาฉลองกันใช่ไหม
มันเป็นแบบนี้นี่เอง ฮัลโหลค่ะแม่
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะลูก มีความสุขมากๆนะ
ขอบคุณนะคะแม่
แล้วงานวันเกิดลูกเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆสนุกกันไหม แล้วขาดเหลืออะไร ก็บอกแม่บ้านได้เลยนะ
สนุกค่ะแม่ เพื่อนๆทยอยกลับกันแล้วค่ะ เหลือแค่เจ้าท็อปคนเดียวนี่แหละค่ะ แม่คะ หนูถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
มีอะไรละจ๊ะลูก
แม่บ้านคนใหม่นี่ไว้ใจได้ใช่ไหมคะ
ไว้ใจได้สิลูก เขาเคยเป็นหัวหน้าแม่บ้านที่คอนโดมาก่อน เขามีประสบการณ์ มีอะไรก็เรียกใช้เขาได้ ลูกมีปัญหาอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อเปล่าค่ะแม่ หนูแค่ถามดูเฉยๆอะค่ะ งั้นเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันนะคะแม่
จ้าลูก
พี่แม่บ้านคะ เดี๋ยวพี่แม่บ้านเก็บจานเราไปล้างได้เลยนะคะ ส่วนเศษอาหารก็เก็บใส่ถุงได้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ปาท็อปเดี๋ยวไปส่ง
เค้กวันเกิด คุณแนนเกิดวันเดียวกับลูกเราเลย
พี่แม่บ้านคะ
อ๋อ คุณแนน เข้ามาถึงในครัวเลยนะคะ อ๋อคุณแนนคะ พี่ล้างจานชามพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีอะไรเรียกใช้ก็บอกพี่ได้เลยค่ะ
อ๋อ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ พี่กลับบ้านได้เลยนะคะ อาหารมื้อเย็นก็ไม่ต้องเตรียมนะคะ เพราะเดี๋ยวแนนจะออกไปกินข้าวกับแม่ข้างนอกค่ะ
ค่ะ
เออพี่คะ แล้วพี่ชื่ออะไรอะคะ
อ๋อ พี่ชื่อฮันค่ะ
พี่ฮัน แนนขอถามอะไรพี่หน่อยได้ไหมคะ
ถามอะไรเหรอคะ
เห็นแม่บอกว่าพี่เคยเป็นหัวหน้าแม่บ้านที่คอนโดมา แล้วทำไมพี่ถึงออกจากที่นั่นนะคะ
เอ่อ คือ
ว่ายังไงคะ
เอ่อ คือว่า
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ไม่สะดวกบอกก็ไม่เป็นไรค่ะ หนูแค่ถามเฉยๆอะค่ะ
อ๋อคุณแนนคะ อาหารกับเค้กที่เหลือพี่ใส่ถุงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะให้เอาแช่ตู้เย็นไหมคะ จะได้เก็บไว้ทานต่อ
อาหารที่เหลือเหรอคะ ปกติที่บ้านนี้ไม่ได้กินอาหารที่เหลือค่ะพี่
อ่าแล้วให้พี่ใส่ถุงไว้ทำไมคะ
อ๋อ ปกติอะบ้านเราจะเก็บอาหารที่เหลือไว้ให้หมาจรจัดค่ะ
ให้หมาจรจัดเหรอคะ
ใช่ค่ะ งั้นถ้าไม่มีแล้วพี่กลับบ้านได้เลยนะคะ
ค่ะ
เออพี่ฮันคะ แล้วพี่ฮันบ้านอยู่แถวไหนอะคะ
อ๋อ บ้านพี่อยู่ซอยถัดไปเนี่ยเองค่ะ เดินไปนิดหน่อยก็ถึงแล้วค่ะ
งั้นดีเลยค่ะ งั้นแนนฝากอาหารไปให้หมาจรจัดด้วยนะคะ
ได้ค่ะ เอ่อคุณแนนคะ งั้นเศษอาหารที่เหลือกับเค้กนี่พี่ขอได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ พี่จะเอาไปทำอะไรก็เอาไปเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ งั้นพี่ขอตัวกลับก่อนนะคะ
ค่ะ เขาจะขอเศษอาหารไปทำอะไร
อ้าวฮันนี่
อ้าว อามชวิน แหมไม่เจอกันนานเลยนะ
ได้ข่าวว่าได้งานใหม่แล้วนี่ ดีใจด้วยนะ
ใช่ ฉันได้งานใหม่เป็นแม่บ้านบ้านคุณแนนน่ะ ได้เป็นรายวัน แต่ว่าตอนที่ฉันเป็นหัวหน้าแม่บ้านที่คอนโดอ่ะ ฉันถูกไล่ออก จนถึงทุกวันนี้ฉันยังไม่รู้เหตุผลเลยนะว่าทำไม
สิริ
อย่าไปว่าหัวหน้าเขาเลย เขาก็คงมีเหตุผลของเขานั่นแหละ
อีโง่เว้ย
ช่างมันเถอะ เหตุการณ์มันก็ผ่านไปแล้วอ่ะ งั้นฉันไปดีกว่าไม่อยากคุยนาน แม่กับลูกชายฉันรออยู่ ขอตัวนะ
โง่ยังไงก็โง่อย่างนั้นน่ะ
นี่ เธอว่าฉันเหรอ
ฮันนี่ ฉันขอพูดอะไรให้หายโง่หน่อยแล้วกันนะ ฉันนี่แหละทำให้แกโดนไล่ออก เพราะว่าฉันเนี่ยเกลียดแกที่สุดเลย เข้ามาทำงานพร้อมกันแท้ๆ แต่แกได้เป็นถึงหัวหน้า ฉันเป็นได้แค่รอง คุณหัวหน้าแสนดี ไม่มีใครเห็นหัวฉันเลยสักคน เป็นเพราะแกนั่นแหละ
ใช่ ตอนที่แกเป็นหัวหน้าแม่บ้านทำไมอยากจะเป็นคนดีนักหรือไงฮะต้องทำตามกฎระเบียบทุกอย่างเลยหรือไงเป็นหัวหน้าแม่บ้านคอนโดจะหย่อนนิดไม่ได้เหรอ <laughs> ตอนนี้ฉันเป็นคนสวนอะฉันอยากจะมาสายนิดมาสายหน่อยทำไมขอให้ลงชื่อให้ว่ามาตรงต่อเวลาทุกวันแค่นี้ทำให้ลูกน้องไม่ได้เหรอ <laughs> วันนี้แกไม่ได้เป็นหัวหน้าฉันแล้วฉันอิสระเว้ยจะทำอะไรก็ได้จะมาสายกี่วันก็ได้เพราะว่าเมียของฉันขึ้นมาเป็นหัวหน้าแทนแกแล้ว
นี่แสดงว่าที่ฉันโดนไล่ออก ก็เพราะเป็นแผนของพวกแกงั้นเหรอ
ใช่ เป็นแผนของพวกฉันสองคนเอง แกรู้อะไรไหมวันนั้นที่แกบ่นกับฉันว่าแม่ป่วยลูกไม่สบาย ฉันก็เลยคิดแผนมาได้ไง เงินที่ฉันให้ยืมไปอ่ะจำได้ไหม มันคือเงินของบริษัท หลังจากที่ฉันให้แกยืมไป ฉันก็ไปบอกกับหัวหน้าว่าแกขโมยเงินไป หัวหน้าก็เลยไล่ออก
เป็นคนดีของบริษัทพอทำผิดหนึ่งครั้งบริษัทก็รับไม่ได้ว้ายโดนไล่ออกว้ายว้ายว้าย
น่าสงสาร
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าพวกแกจะทำกับเพื่อนได้ขนาดนี้
ใครคิดว่าแกเป็นเพื่อน เราสองคนไม่เคยคิดว่าแกเป็นเพื่อนเพื่อนกันมันต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันเว้ยในวันที่เพื่อนขอทำผิดเล็กๆน้อยๆมันก็ต้องช่วยกันดิวะนี่อะไรอยากจะเอาหน้าคนเดียวหรือไงฮะคนดีสีสังคมหรือไงฮะฮะมองหน้ามองหน้าต่อยกูปะล่ะเอาปะล่ะต่อยสิต่อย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 สิต่อยสิ
เอาไหมเอาไหมฮะเอาไหม ยังไง
ช่างเหอะ ฉันไม่ถือ
ไม่กล้าละสิ
นี่แกทำอะไรอ่ะ นี่มันของของลูกฉันนะหยุดไม่ของของฉันเอามา
เอาเนี่ย ว้าย เศษอาหารเหลือๆแล้วนี่อะไรเนี่ย ขอดูหน่อยนะ อุ๊ย เห็นไปถึงข้างในเค้กเละๆอ๋อฉันจำได้วันนี้วันเกิดลูกชายแกนี่หว่า อ่ะเค้กวันเกิดเอาไปสิ เอาไปสิ
เอาไป
ไปที่รัก อย่าไปยุ่งกับมันเลย
ไปกันดีกว่าค่ะ
นวดเขาลูก
สบายไหมครับยาย
สบายโอ้โหเก่งจังเลยลูก เออตรงนั้นนะนี่มานี่หน่อยลูก เออ โอ้โห เก่งจังเลยหลานยาย เออ เออ
กลับมาแล้วจ้า
อ้าว
แม่กลับมาแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ เหนื่อยไหมครับ
อืม
ไม่เหนื่อยเลยจ้ะแม่สบายมาก แล้วหนูล่ะเป็นไงอยู่บ้านเป็นเด็กดีหรือเปล่า
เป็นเด็กดีครับ ผมช่วยยายทำงานบ้านด้วยนะครับ ล้างจานกวาดบ้านถูบ้านหุงข้าวด้วยครับ
อืม
โอ้ลูกแม่เก่งที่สุดเลยครับ เป็นเด็กดีแบบนี้แม่ก็ต้องมีรางวัลให้แต่เต้นดูซิแม่มีอะไร
อืม อืม
หูกับข้าวน่ากินจังเลยครับ
โอ้ อืมอืม
อันนี้เค้กใช่ไหมครับ
ใช่แล้วจ้ะก็วันนี้วันเกิดลูกไงล่ะแล้วก็ต้องมีเค้กมาฉลองกันใช่ไหม
อืม
ครับ
เออ
อืมอยากกินหรือยัง
อยากกินแล้วครับ
ไปเอาถ้วยชามหลังบ้านมาตักข้าวมาด้วยนะ
เออไปลูกไป
ครับ
แม่เป็นไงบ้างคะอาการป่วย
อืมก็เหมือนเดิมนั่นแหละลูก แล้วลูกทำงานวันแรกเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะแม่ วันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดคุณแนนคุณแนนเขาเกิดวันเดียวกับลูกหนูเลยนะคะ
โอ้ เหรอ
แล้ววันนี้ที่บ้านเขาก็มีปาร์ตี้แล้วก็เรียกเพื่อนๆเขามานะคะก็เลยยุ่งๆหน่อย
อืมเออ
แล้วคุณแนนก็แบ่งกับข้าวมาให้พวกเราด้วยค่ะ
อืม ดีจังเลยนะลูกเนาะ เจอเจ้านายดีๆอย่างเนี้ยก็ตั้งใจทำงานนะลูก เขาจะได้รักเรา
ค่ะ
ส่วนเรื่องที่แล้วๆไปก็ให้มันผ่านไปนะลูกไม่ต้องคิดมาก
ค่ะแม่
กับข้าวมาแล้วครับ
โอ้ยมาเลยจ้า
เออมาแล้ วอ่ะลูก
นั่งเลยลูก
โอ้โห
มา เรามาแบ่งกับข้าวกัน
อ่ะ
อ่ะ เทใส่จานเลยลูก เทเลยครับ
เออ
นี่แล้วดูสิ
โอ้
มีเค้กด้วย
โอ้
มาดูเค้กกันดีกว่า แตนแตนแตน้
โอ
โอ้ เค้กหน้าตาไม่สวยเลยแม่ขอโทษนะลูกระหว่างทางที่กลับบ้านอ่ะแม่เจออุบัติเหตุนิดหน่อย
ไม่เป็นไรครับ
อืม
มีแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับ
อืม
มาเรามาจุดเทียนกันดีกว่า
อ่ะ
เอาหนึ่งอันพอไหม
ครับ
นี่
เออ
เอ๊ เรามากินข้าวกันไหม
ครับ
แล้วก็ร้องเพลง Happy Birthday ร้องเป็นเปล่า
ครับ
ไหนร้องให้ฟังดิ
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่าเทียนเลยเป่าเลยจ้ะ
เอาเลยลูก เอ๊ะ
เป่าให้ดับเลย
แรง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 
แรงๆ
เออ
มากินข้าวกันดีกว่า
กินข้าวกันลูก
มันเป็นแบบนี้นี่เอง
คุณแนนคะอาหารเดลิเวอรี่ที่สั่งมาแล้วนะคะ งั้นพี่ขอตัวนะคะ
เดี๋ยวค่ะพี่ฮัน
คะคุณแนน
พี่ฮันมาทำงานสองวันแล้วเป็นไงบ้างคะ ปรับตัวได้ยัง
สบายมากค่ะเริ่มปรับตัวได้แล้วค่ะ คุณแนนมีอะไรจะใช้พี่เพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ วันนี้พี่ฮันกลับบ้านได้ค่ะ
งั้นพี่ขอตัวนะคะ
พี่ฮันคะ
คะ
อาหารที่แนนสั่งมาเอาให้พี่ฮันค่ะ
ให้พี่ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เราไปสิคะ พี่ฮันคะ แม่พี่ก็แก่มากแล้ว ลูกพี่ก็กำลังจะโต ทานให้เยอะๆนะคะ ส่วนเค้กเนี้ยเอาไปให้ลูกพี่นะคะ แนนรู้นะคะว่าเมื่อวานน่ะเป็นวันเกิดลูกชายพี่ พี่ให้ลูกชายพี่เป่าเค้กเละๆแบบนั้นได้ยังไง เอาเค้กเนี้ยไปให้ลูกชายพี่เป่านะคะ
คุณแนนทราบเหรอคะ
พี่ฮันคะ แนนขอพูดอะไรอย่างหนึ่งนะ คนเราอะสามารถผิดพลาดกันได้ แต่เราไม่สามารถไปแก้ไขอดีตมันได้ แต่แนนเชื่อนะคะว่าถ้าพี่ฮันตั้งใจและซื่อสัตย์กับมันจริงๆอะ สักวันพี่ฮันจะได้ดีแน่นอนค่ะ และส่วนอดีตที่ผ่านมาเก็บเป็นบทเรียนนะคะพี่ฮัน
ขอบคุณค่ะคุณแนน
อีกอย่างตอนนี้พี่ฮันก็มาทำงานกับแนนแล้ว มีอะไรพี่ฮันบอกแนนได้เลยนะคะ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
พี่ฮันคะ แล้วเรื่องที่พี่ฮันถูกใส่ร้ายอะค่ะจนต้องโดนไล่ออก ทอเขาเป็นลูกเจ้าของคอนโดที่พี่ฮันทำงานอยู่ค่ะ เขาทราบเรื่องหมดแล้วนะคะ
คุณท็อปเป็นลูกเจ้าของคอนโดเหรอคะ
ใช่ครับ บังเอิญจังเลยนะครับ พอดีว่าผมเพิ่งกลับจากเมืองนอกแล้วก็ แนนเป็นคนเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผมฟังหมดแล้วครับ ผมต้องขอโทษแทนคุณแม่ผมด้วยนะครับที่ท่านตัดสินใจเร็วไปโดยที่ไม่ฟังเหตุผลพี่ฮัน แต่ว่าตอนเนี้ยท่านทราบเรื่องทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วคนที่กลั่นแกล้งคุณฮันเนี่ยท่านได้ไล่ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และเพื่อเป็นการขอโทษในสิ่งที่คุณแม่ของผมทำผิดพลาดกับคุณฮันไปเนี่ย ผมจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลของคุณแม่คุณฮันนะครับ แล้วก็ รับผิดชอบค่าเล่าเรียนของลูกชายของคุณฮันด้วยนะครับ หวังว่าคุณฮันจะไม่ปฏิเสธนะครับ ส่วนเรื่องการทำงานเนี่ย ถ้าคุณฮันอยากจะกลับมาทำงานที่คอนโดก็ได้นะครับ
ขอบคุณคุณท็อปมากเลยนะคะ แล้วคุณแนนว่ายังไงคะ
แนนแล้วแต่พี่ฮันเลยค่ะ เอาเป็นว่าพี่ฮันกลับกินเค้กกับลูกก่อนก็ได้นะคะ ค่อยๆคิดแล้วก็ค่อยมาให้คำตอบกับแนนค่ะ
ขอบคุณคุณแนนกับคุณท็อปมากเลยนะคะที่ให้โอกาสพี่ งั้นถ้าพี่ตัดสินใจได้แล้วพี่จะบอกนะคะ ขอตัวก่อนค่ะ